วงกลมเหมือนวงล้อเส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆห้องมะปรางที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาพบกับคุณเจี๊ยบนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างรูปทรงนั่นเองนะคะรูปร่างรูปทรงนะคะ ในชีวิตประจำวันของเด็กๆก็ต้องได้สัมผัสนะคะได้พบเจอได้พบเห็นกันมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะคุณเจี๊ยบก็จะมา ยกตัวอย่างนะคะรูปร่างรูปทรงให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ รูปร่างนะคะก็จะมีวงกลมนะคะวงกลม แล้วก็ตัวอย่างของวงกลมนะคะไม่ว่าจะเป็นนาฬิกานะคะลูกบอลนะคะนะคะก็จะเป็นรูปทรงกลมนะคะหรือข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ที่บ้านเด็กๆนะคะมีรูปทรงอะไรบ้างนะคะเด็กๆลองสังเกตดูนะคะต่อไปเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะก็จะเป็นกล่องต่างๆเช่นกล่องของขวัญนั่นเองนะคะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะไม่ว่าจะเป็น บ้านนะคะ เตาไมโครเวฟนะคะหรือตู้เย็นนะคะก็เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือสามเหลี่ยมนะคะรูปทรงสามเหลี่ยมก็อาจจะเป็นจั่วของหลังคาบ้านนั่นเองนะคะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะแล้วก็จะมีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเด็กๆลองสังเกตดูนะคะที่บ้านของเด็กๆว่ามีรูปร่างรูปทรงอะไรบ้างนะคะ และกิจกรรมในวันนี้ที่ครูเจี๊ยบจะฝากให้เด็กๆนะคะได้ร่วมสนุกกันนะคะในช่วงหยุด โควิด สิบเก้า นี้นะคะก็คือ ให้เด็กๆนะคะ ประดิษฐ์ รูปร่างรูปทรงนะคะจากวัสดุเหลือใช้นะคะที่มีรูปร่างรูปทรงต่างๆไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมนะคะให้นำมาประดิษฐ์ เป็น อะไรก็ได้นะคะตามจินตนาการตามที่เด็กๆอยากจะทำนะคะ ส่งคลิปนะคะการประดิษฐ์ วัสดุเหลือใช้ต่างๆที่มีรูปร่างรูปทรงแตกต่างกันไปนะคะแล้วตั้งชื่อส่งมาในแชร์ในไลน์กลุ่มนะคะแล้วเราเอามาแชร์กันซิว่าเด็กๆทำอะไรบ้างนะคะประดิษฐ์อะไรบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ครูเจี๊ยบก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกับครูเจี๊ยบอีกในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ